หลังจากที่เรารู้จักเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงสาหร่ายพวงองุ่นของพี่มนูเผ่าจันทร์มาแล้ว ต่อไปขอพามารู้จักกลุ่มประมงพัฒนาสาหร่ายเพชรบุรีกันครับ เอ๊ะ ว่าแต่ทำไมถึงคิดจัดตั้งกลุ่มล่ะครับพี่
แรกเริ่มการจัดตั้งกลุ่มพัฒนาประมงตัวอย่าง ปัญหามันมันเกิดหัวใจหลักเลย ของราคาครับ เมื่อคนผลิตมากราคาก็จะต่ำทำให้แข่งขันกันเองโดยเสียคุณค่าเพราะสาหร่ายมันปลูกยากทำยากมันต้องแข่งกับฟ้ากับฝน แล้วฝ่าจะได้ผลผลิตสามเดือน เราปลูกสามเดือนแล้วไม่ใช่จะเก็บได้ตลอดตราบใดที่ฝนตกหนักๆสาหร่ายก็จะตายหมดบ่อเพราะน้ำจืดมันลงความเค็มก็จะหายไป แล้วเราก็ต้องเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกสามเดือนถึงจะเก็บได้อีก เรื่องของการทำความสะอาดด้วยบางคนทำความสะอาดไม่ดีทำให้สาหร่ายมีปัญหาเมื่อผู้บริโภค ไปทานแล้วมีปัญหามีกลิ่นคาวแรงงาน คนคัดก็มีปัญหามากครับ คนงานเขาไม่ได้ทำอาชีพเดียวบางครั้งที่ สาหร่ายมันไม่แน่นอนบางวันเรา เราขายได้บางวันขายไม่ได้แล้วแต่สภาพเศรษฐกิจยิ่งช่วงนี้โควิด เราขายไม่ได้คนงานเขาก็ไม่ทำอยู่กับเราเขาก็จะต้องหาอาชีพเสริมเมื่อไหร่เขาได้อาชีพเสริมที่มั่นคงกว่าเขาก็จะไม่กลับมา เขาจะต้องหาคนใหม่อยู่เรื่อยหายากตอนนี้มันเริ่มไปไกลระดับโลกแล้วชาติตะวันออกกลางเริ่มสั่ง สั่งสาหร่ายมาแล้วครับประเทศจีนก็เริ่มสั่งโดยญี่ปุ่นมาเลเริ่มสั่งมาแล้วตอนนี้มันมีปัญหาที่จะส่งออก เพราะสาหร่ายเขาจะไม่ถูกกับความเย็นเวลาคนส่งไกลๆจะทำให้สาหร่ายเขาฝ่อจึงมารวมกลุ่มช่วยกันสมาชิกประมาณสามสิบคนคนหนึ่งก็ถัวเฉลี่ยตั้งแต่ห้าไร่ถึงสิบไร่ เราถือว่าปริมาณมันเยอะไง เราถึงต้องจัดกลุ่มขึ้นมาเพื่อควบคุมในการจำหน่ายสาหร่ายด้วย มากมีผลในการคัดแยกมันพอไข่อ่ะมันจะทำให้สาหร่ายไม่โตและแน่นสาหร่ายเนี่ยเริ่มเราเด็ดได้ตั้งแต่ หนึ่งนิ้วถึงสองนิ้วขึ้นไป การจัดตั้งกลุ่ม ประมงพัฒนาสาหร่ายขึ้นมาเพื่อหนึ่งกำหนดราคาในการขาย สองค่าความสะอาดสาหร่ายและ สร้างมาตรฐานให้เทียบเท่าสากลของมกอช สามและรวมกลุ่มกันปรึกษาหารือเกี่ยวกับพัฒนาสาหร่ายก็จะตั้งสหกรณ์กลุ่มขึ้นมาในการทำเงินออมปันผลประโยชน์ ของงบประมาณในการสร้างเครื่องดูดน้ำเครื่อง skimmer ตีทำความสะอาด บางคนที่ไม่มีเครื่องทำความสะอาดหรือเครื่อง skimmer ก็มาเช่ากลุ่มต่อครั้งเงินที่มาเช่านั้นเป็นเงินเข้าของกลุ่มกลุ่มนี้จะปันผลภายในสิ้นปีครั้งหนึ่ง คาดหวังว่าสาหร่ายก็จะมีราคาที่ดีขึ้นและมีมาตรฐานความสะอาดที่คนบริโภคไปแล้วได้ประโยชน์มากที่สุด ตอนนี้เรากำลังพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์อาหารอยู่เริ่มทำเป็นผงโรยข้าวทานกับข้าวเปล่าๆได้เลยเป็นผงเมื่อไรสาหร่ายที่มีคนทานเยอะชาวบ้านประชากรในหมู่บ้านก็จะมีงานทำโดยไม่ต้องออกไปหางานทำที่อื่น มีรายได้ ทั้งรายได้ดักและรายได้เสริม
มนูก็เขาก็เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มซึ่งเขาก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ครับ ว่าให้สำเร็จเราก็ตอนนี้ก็คือประมาณ แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือสำเร็จไปแล้วนะครับตอนนี้ก็คืออัพ เกษตรกรทุกคนให้มีทะเบียนฟาร์ม ก็คือหนึ่งทะเบียนฟาร์มเนี่ยมันก็สามารถช่วยเราได้หนึ่งส่วนแล้วครับ ครับต่อไปเราดันขึ้นเป็นมกสของนะครับของ จี เอ พี ครับ เพื่อจะ ผลักดันไอ้ ทันทีที่เป็น จี เอ พี การต่อรองการอะไรของตลาดอะไรก็จะดีขึ้นนะครับ
ความยั่งยืนคือเราสามารถ เลี้ยง สัตว์น้ำชนิดอื่นปนไปกับสาหร่ายได้ด้วยไม่ใช่เลี้ยงสาหร่ายได้อย่างเดียว มันสามารถเลี้ยงปลากระพง กุ้งขาวกุ้งกุลาปูม้า หรือปลา ได้ทุกชนิดครับปลาที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจเลี้ยงควบคู่ไปได้ตลอด ผมว่าตราบใดที่คนยังรักสุขภาพและยังกินอาหารอยู่ สาหร่ายก็ยังคงอยู่กับเราไปอีกนาน ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแหละ คงไม่ไปไหนแล้วไปก็ตกทะเลแล้ว